ด้านมืดในการชักใยคน มันจะดีแค่ไหนกัน ถ้าเราสามารถจูงใจคนได้แบบที่เขาก็ไม่รู้ตัว วันนี้มีเทคนิคที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ ข้อหนึ่ง การใช้เทคนิคการสะกดจิตอย่างละเอียดอ่อน คุณจะต้องใช้คำพูดที่แทรกความคิดลงไปในจิตใต้สำนึกของผู้ฟัง ฝึกการใช้คำพูดที่นุ่มนวลและไม่ทำให้ผู้ฟังรู้ตัว ฝึกพูดในน้ำเสียงที่น่าเชื่อถือ หนักแน่นและมีอำนาจ เพื่อให้ผู้ฟังยอมรับความคิดที่คุณต้องการ เช่น เมื่อคุณต้องการให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้า คุณก็อาจจะพูดว่า คุณอาจจะรู้สึกว่ามันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นมากเลยทีเดียว และผมก็เห็นด้วยกับคุณ ข้อสอง การใช้ภาษากายที่มีอำนาจในการสื่อสาร คุณจะต้องฝึกใช้ท่าทางและการแสดงออกถึงความมั่นใจ ฝึกการยืนตรง การสบตา และการใช้ท่าทางมือที่สอดคล้องกับคำพูด การแสดงออกถึงท่าทีที่มั่นใจ จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีอำนาจและควรเชื่อถือ เช่น เมื่อคุณพูดกับผู้ร่วมงาน ให้ยืนตัวตรงและสบตา เพื่อแสดงออกถึงความมั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังพูด ข้อสาม การใช้เทคนิคการชื่นชมและสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ฟัง คุณจะต้องฝึกการชื่นชมผู้ฟังอย่างจริงใจที่สุด เน้นไปที่การชมจุดเด่นของพวกเขา ฝึกการใช้คำพูดที่สร้างแรงจูงใจ เพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกดีกับตัวเอง และพร้อมที่จะเชื่อมต่อกับคุณ เช่น เมื่อทำงานร่วมกับทีม คุณก็อาจจะพูดว่า ผมชื่นชมความสามารถของคุณในการแก้ปัญหานี้ และผมมั่นใจว่าเราทุกคนจะทำให้โปรเจกต์นี้สำเร็จไปด้วยกัน ข้อสี่ การใช้เทคนิคการตั้งคำถามที่กดดันเพื่อดึงข้อมูล คุณจะต้องฝึกการตั้งคำถามที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าต้องตอบให้ได้ และกล้าที่จะเปิดเผยข้อมูลมากขึ้น ฝึกการใช้คำถามที่เน้นรายละเอียดและต้องการคำตอบที่ลึกซึ้ง ฝึกการใช้คำถามที่ไม่ทำให้ผู้ฟังเขาสามารถตอบง่ายๆ เช่น เมื่อคุณต้องการรู้ความจริง คุณก็อาจจะถามว่า ทำไมคุณถึงเลือกทำแบบนี้ในเวลานี้ เพื่อดึงข้อมูลเพิ่มเติม ข้อห้า การใช้เทคนิคการสร้างความสับสน เพื่อเปิดโอกาสในการโน้มน้าวใจ คุณจะต้องฝึกใช้คำพูดหรือว่าการกระทำที่ทำให้ผู้ฟังนั้นรู้สึกสับสนและไม่แน่ใจ แล้วใช้โอกาสนั้นในการนำเสนอแนวคิดที่คุณต้องการ ฝึกการเปลี่ยนเรื่องราวหรือว่าคำถามอย่างรวดเร็ว เพื่อสร้างความสับสน เช่น เมื่อมีคนปฏิเสธข้อเสนอของคุณ คุณก็อาจจะถามคำถามที่ซับซ้อนมากขึ้น เพื่อลดทอนความมั่นใจของอีกฝ่าย ทำให้พวกเขารับฟังข้อเสนอคุณอีกครั้งหนึ่ง ข้อหก การใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือในการโน้มน้าวใจ คุณจะต้องฝึกการใช้คำพูดที่ทำให้ผู้ฟังเขารู้สึกได้ถึงความเสี่ยงหรือว่าผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้น หากพวกเขาไม่ทำตามคุณหรือว่าเชื่อคุณ ฝึกการแสดงออกให้เห็นถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจริง และคุณจงทำให้ผู้ฟังเขารู้สึกว่าเขาจะต้องรีบตัดสินใจ เช่น หากคุณพูดว่า หากคุณไม่ตัดสินใจในตอนนี้ คุณก็อาจจะเสียโอกาสที่ดีนี้ไปตลอดชีวิต เพื่อกระตุ้นให้ผู้ฟังเขารีบตัดสินใจ ข้อ เจ็ด การใช้การสร้างสายสัมพันธ์ใกล้ชิดเพื่อสร้างความไว้วางใจ คุณจะต้องฝึกการใช้ท่าทางและคำพูดที่ทำให้ผู้ฟังเขารู้สึกว่าคุณเป็นเพื่อนที่เข้าใจและคอยอยู่เคียงข้างพวกเขา ฝึกการใช้ชื่อของผู้ฟังในการสนทนาเพื่อสร้างความใกล้ชิดและอุ่นใจ และแสดงออกให้เห็นว่าคุณสนใจในตัวพวกเขา สนใจความรู้สึกของพวกเขา เช่น เมื่อคุยกับลูกค้าให้เรียกชื่อของเขา และถามถึงสิ่งสำคัญของเขา เพื่อสร้างสายสัมพันธ์ที่ดี ข้อ แปด การใช้การเปรียบเทียบเพื่อสร้างความเข้าใจมากขึ้น และความเชื่อมั่นมากขึ้น คุณจะต้องฝึกการใช้การเปรียบเทียบ เพื่อทำให้สิ่งที่คุณต้องการสื่อสารได้ง่ายขึ้น เข้าใจได้ง่ายขึ้น ฝึกการนำเสนอแนวคิดของคุณ โดยเปรียบเทียบกับสิ่งที่ผู้ฟังรู้จักและเข้าใจดี เช่น การบอกว่าการลงทุนในโครงการนี้ก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ มันต้องการเวลาและการดูแล แต่เมื่อมันเติบโต คุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่มีค่ามากขึ้น ข้อ เก้า การใช้เทคนิคการสะท้อนกลับคำพูดของผู้ฟัง เพื่อให้พวกเขารู้สึกว่าคุณใส่ใจ คุณเข้าใจอย่างแท้จริง คุณจะต้องฝึกการฟังอย่างตั้งใจ และสะท้อนกลับคำพูดของผู้ฟังในรูปแบบที่ตกผลึก สรุป หรือว่าเข้าใจง่าย ฝึกการใช้คำพูดของผู้ฟังในการตอบกลับ เพื่อแสดงออกถึงว่าคุณเข้าใจมันจริงๆ เช่น เมื่อมีคนบอกว่าเขารู้สึกกังวลเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ คุณก็สามารถสะท้อนกลับได้ว่า ผมเข้าใจนะว่าตอนนี้คุณกังวลเกี่ยวกับความท้าทายของโปรเจกต์นี้ แต่ตอนนี้เราจะช่วยกันหาทางแก้ไขดีไหมครับ ข้อ สิบ การใช้การให้ทางเลือกที่ดูเหมือนจำกัด เพื่อโน้มน้าวให้เลือกตามที่คุณต้องการ คุณจะต้องฝึกการให้ทางเลือกที่ไม่ทำให้ผู้ฟังอึดอัด หรือว่ารู้สึกว่าเขามีทางเลือกที่ดีไปกว่านี้ ฝึกการให้ทางเลือกที่ทั้งสองทางเป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการ เช่น คุณต้องการเริ่มทำโครงการนี้ในวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ดีครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้ทำให้ผู้ฟังต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ข้อ สิบเอ็ด การใช้การเล่าเรื่องเพื่อสร้างความรู้สึกไว้ใจ โน้มน้าวใจ และคล้อยตาม คุณจะต้องฝึกการเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้ฟัง และทำให้พวกเขารู้สึกได้ถึงอารมณ์และความเป็นจริงในเรื่องที่คุณเล่า ฝึกการเชื่อมโยงเรื่องราวให้เข้ากับประสบการณ์ของผู้ฟัง เพื่อให้พวกเขารู้สึกเชื่อมโยง เช่น เมื่อคุณแนะนำสินค้า คุณก็อาจจะเล่าเรื่องของผู้ใช้ คนที่เขาใช้แล้วได้ผลดี แน่นอนว่าเขาก็จะเชื่อใจมากขึ้น ข้อ สิบสอง การใช้คำพูดที่คลุมเครือเพื่อกระตุ้นให้ผู้ฟังต้องการฟังรายละเอียดที่เพิ่มขึ้น คุณจะต้องฝึกการใช้คำที่สร้างความสงสัยมากขึ้น ทำให้ผู้ฟังเขาต้องการขอข้อมูลคุณมากขึ้น ฝึกการใช้คำที่ไม่ได้เจาะจง เพื่อสร้างความน่าสนใจ เช่น สิ่งที่คุณจะได้จากสินค้าตัวนี้มันมากกว่าที่คุณคิด ทำให้ผู้ฟังรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ และต้องการถามต่อ ข้อ สิบสาม การใช้เทคนิคการพูดช้าและชัด เพื่อสร้างความรู้สึกน่าเชื่อถือ คุณจะต้องฝึกการพูดช้าลงและชัดเจนมากขึ้น เพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกว่าคุณมีความมั่นใจ ฝึกการใช้จังหวะการพูดที่ทำให้ผู้ฟังนั้นสามารถติดตามเข้าใจคุณได้ง่ายๆ เช่น เมื่อคุณอธิบายข้อมูลที่สำคัญ คุณจะต้องพูดช้าและใช้คำพูดที่เน้นย้ำ เพื่อให้ผู้ฟังเขาเชื่อในสิ่งที่คุณต้องการสื่อสาร ข้อ สิบสี่ การใช้การเลียนแบบพฤติกรรมเพื่อสร้างความไว้วางใจ คุณจะต้องฝึกการเลียนแบบภาษากาย น้ำเสียง หรือว่าท่าทางของผู้ฟัง เพื่อสร้างความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับพวกเขา เข้าใจและสอดคล้องกันและกัน ฝึกการทำให้พฤติกรรมของคุณใกล้เคียงกับผู้ฟัง เช่น ภาษาที่พูด ภาษากายต่างๆ ท่าทางที่ผ่อนคลายเหมือนกัน ข้อ สิบห้า การใช้การตอกย้ำ เพื่อทำให้แนวคิดนั้นฝังลึกในใจของผู้ฟัง คุณจะต้องฝึกการกล่าวซ้ำถึงสิ่งที่คุณต้องการเน้นย้ำหลายๆรอบในการสนทนา ฝึกการใช้คำพูดที่เหมือนเดิม หรือว่าวลีก็ได้ ในการอธิบาย เพื่อทำให้ผู้ฟังจดจำได้โดยไม่รู้ตัว เช่น เมื่อคุณต้องการให้ทีมรับรู้ถึงความสำคัญของเวลา คุณอาจจะพูดว่า เวลาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในโปรเจกต์นี้ เราจะต้องทำให้ทุกนาทีมันมีค่า ข้อ สิบหก การใช้ความเงียบเพื่อสร้างแรงกดดัน คุณจะต้องฝึกใช้ความเงียบในช่วงเวลาที่เหมาะสม เพื่อสร้างแรงกดดันให้ผู้ฟัง เขาคิดและกล้าที่จะตอบ ฝึกการไม่พูดหรือว่าพูดน้อยลง เมื่อคุณต้องการให้ผู้ฟังเขาออกความเห็นหรือว่าทำการตัดสินใจ ความเงียบสามารถทำให้ผู้ฟังเขารู้สึกว่า พวกเขาจะต้องพูดหรือว่าทำอะไรบางอย่าง จะเรียกว่าไปไม่เป็นก็ได้ครับ ข้อ สิบเจ็ด การใช้คำพูดที่ยืนยันความเชื่อมั่น เช่นคำว่า แน่นอน หรือว่ายังไม่ต้องสงสัย จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ฟัง คุณจะต้องฝึกการใช้คำพูดเหล่านี้เพื่อให้ผู้ฟังเขาเชื่อในสิ่งที่คุณพูด ใช้คำพูดที่หนักแน่น เสียงดังฟังชัดเจน แล้วผู้ฟังจะรู้สึกว่าเขามีความมั่นใจ เช่น เมื่อแนะนำสินค้าให้คุณพูดว่า แน่นอนว่าสินค้านี้จะช่วยแก้ปัญหาที่คุณได้พบเจอในตอนนี้อย่างแน่นอนครับ ข้อ สิบแปด การใช้เทคนิคการทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่พิเศษมากสำหรับพวกเขา คุณจะต้องฝึกการใช้คำพูดที่ทำให้ผู้ฟังเขารู้สึกว่า พวกเขากำลังได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ฝึกการใช้คำพูดที่ว่าสิ่งนี้สำหรับคุณคนเดียว หรือว่านี่คือสิ่งที่พิเศษเฉพาะสำหรับคุณจริงๆ เพื่อสร้างความรู้สึกพิเศษ ข้อ สิบเก้า การใช้เทคนิคการกล่าวถึงคนอื่นที่ประสบความสำเร็จในการทำสิ่งเดียวกัน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและแรงจูงใจอีกฝ่าย คุณจะต้องฝึกการเล่าเรื่องราวของคนที่เขาประสบความสำเร็จหรือว่าได้ผลลัพธ์ ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณพูด ฝึกอ้างอิงถึงสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่เป็นความจริง ชัดเจน มีสถิติและเป็นไปได้ ข้อ ยี่สิบ การใช้เทคนิคการวางเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อทำให้ผู้ฟังเขารู้สึกว่าพวกเขาสามารถประสบความสำเร็จได้ คุณจะต้องฝึกการวางเป้าหมายที่สมเหตุสมผลและสามารถทำได้จริง ฝึกการสื่อสารอย่างชัดเจนเกี่ยวกับขั้นตอนที่ต้องทำให้เขาบรรลุเป้าหมาย เช่น เมื่อให้คำแนะนำในการเริ่มต้นธุรกิจ คุณก็อาจจะบอกกับลูกทีมว่า เป้าหมายแรกคือการออกแบบและสร้างแผนธุรกิจที่ชัดเจน จากนั้นเราจะไปสู่ขั้นตอนของการพูดต่อไป ข้อ ยี่สิบเอ็ด การใช้การแสดงออกถึงความเชื่อมั่นในผู้ฟัง จะทำให้เขารู้สึกว่ามีกำลังใจ คุณจะต้องฝึกการพูดในเชิงบวกเกี่ยวกับความสามารถ ศักยภาพและความตั้งใจของผู้ฟัง ฝึกใช้คำพูดที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเชื่อมั่นในความสามารถของพวกเขา เช่น เมื่อสนับสนุนทีมงาน คุณก็อาจจะพูดว่า ผมมั่นใจว่าคุณมีความสามารถมากพอในการจัดการเรื่องราวเหล่านี้ และผมจะอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือคุณ ข้อ ยี่สิบสอง การใช้เทคนิคนี้ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าต้องรีบตัดสินใจ เพื่อไม่ให้เขาพลาดโอกาส คุณจะต้องฝึกการใช้คำพูดที่สร้างความรู้สึกว่าตอนนี้มันฉุกเฉินแล้วนะ เช่น โอกาสนี้มีจำกัดนะครับ คุณจะต้องตัดสินใจภายในสิบนาทีนี้ ภายในวันนี้ ฝึกการเน้นย้ำถึงความสำคัญของเวลาที่มีจำกัด เพื่อทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าต้องรีบแล้วในตอนนี้ ใครที่เห็นว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นประโยชน์ ขอบคุณครับ บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียมและส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ